ສຳບາຍດີພີ່ນ້ອງ ສຳບາຍດີຕອນບ່າຍ ສຳບາຍດີຕອນບ່າຍເດີ້ພີ່ນ້ອງເດີ້ ບັນຍາກາດກະຝົນຕົກລິນຄືເກົ່າພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ກະສິພາພີ່ນ້ອງເລາະປ່າອີກ ເພາະວ່າເຫັນເພິ່ນເອົາລົງເຟສບຸກຫຼາຍວ່າເຫັດອອກວ່າຊັ້ນ ເຫັດຫຼາຍຊະນິດມັນອອກວ່າຊັ້ນ ກໍເລີຍສິພາພີ່ນ້ອງໄປເບິ່ງ ໂອ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຂົ້າເຂົາເຈົ້າຄືງາມແທ້ນີ້ ນາໃກ້ກັບເຮົາເລີຍພີ່ນ້ອງ ຝົນກະລິນບໍ່ຢຸດ ແຕ່ເຊົ້າພຸ້ນ ຍັງບໍ່ຢຸດຢູ່ ລິນໂພດລິນໂພອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງເອີຍ ສິພາຂວາມໄປຫາເຫັດປວກ ແລ້ວກະເຫັດຊຳມະປີຫັ້ນແຫຼະ ໄປຄົນດຽວຄືເກົ່າພີ່ນ້ອງ ໄປຄົນດຽວຄືເກົ່າ ກ່ອນຊິໄປເບິ່ງກໍຢ່າລືມກົດໄລ້ໃຫ້ແດ່ເດີ້ພີ່ນ້ອງ ແຕ່ເຮົາບໍ່ຮູ້ວ່າມັນຊິໄດ້ຫຼືບໍ່ ໄດ້ບໍ່ໄດ້ກະຈັ່ງວ່າກັນອີກເທື່ອໜຶ່ງພີ່ນ້ອງ ຈັ່ງວ່າກັນອີກເທື່ອໜຶ່ງ ໂອ້ ເຂົ້າເຂົາເຈົ້າງາມພີ່ນ້ອງເດີ້ ເປັນຊັ້ນເປັນຊັ້ນຢູ່ ກຳລັງຊິຂ້າມຫ້ວຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ຝົນກໍມາລິນຍາມເດືອນ 11 ຍາມເຂົ້າສຸກພີ່ນ້ອງເອີຍ ໂອ້ຍ ເຂົ້າເຂົາເຈົ້າສຸກເບິດແລ້ວ ແຖວແຄມເຊນະ ນ້ຳພັດມາຖ້ວມພີ່ນ້ອງ ເຂົ້າສຸກນ້ຳພັດມາຖ້ວມ ມັນກໍແລ້ວຈ້ອຍ ລົມກໍແຮງພີ່ນ້ອງເອີຍ ຝົນກໍລິນ ລົມກໍແຮງ ແມ່ນຫຼີຕ້ອນຜູ້ໃດ สิขวมไปนี่แหละพี่น้อง แถวป่านี่ ไปเบิ่งนำกัน ว่ามันสิพอได้บ่ เดี๋ยวพ้อกันอยู่ป่าพี่น้อง เก็บไปพี่น้อง หม่องละดอกสองดอก เห็ดแดงๆ นี่บ่ฮู้ว่าเห็ดหยัง ดอกตูมๆ ก็มี นี่ แต่บ่ฮู้ชื่อเนาะพี่น้อง แต่ว่าเคยกินอยู่ เห็ดน้ำหมากเขาเจ้าเอิ้นบ่ สิแม่นเด้ เห็ดปวกก็บ่เห็นดอก เบิ่งละสถานการณ์ มันออกน้อย ผู้ดวงดีแท้ๆ แล้วจั่งได้ มันออกใหม่พี่น้องนี่ เป็นดอกน้อยๆ เห็ดดินเพิ่นเอิ้นว่า เอิ้นเห็ดดินนะนี่ เห็ดดิน อ่ะ ย่างต่ออีก สิได้จักดอกแล้วมื้อนี้ก็ได้ เลาะเบิ่งไปเรื่อยๆ มารอบค่ำๆ พี่น้องเอ้ย แลงๆ เลย 15 16 นาฬิกาเลย เดี๋ยวจักหน่อยก็กลับลงเมือแล้ว มันค่ำแล้ว มาคนเดียวพี่น้องเอ้ย ดอกไม้อิหยังนะ กำลังออกดอกน้อยๆ พี่น้อง เห็ดดินก็ได้ นี่กำลังดอกน้อยๆ เห็ดอิหยังแดงๆ ให้เบิ่งดู บ่เคยเห็นจักเทื่อ เคยเห็นแต่บ่เคยกิน เลาะไว้แถวนั้นพี่น้องเอ้ย สิกลับลงเมือแล้ว มันค่ำแล้วเด้ มาค่ำโพดมื้อนี้นะ เลาะไปแถวป่าจิกน้อยนี่ล่ะ ป่าจิกป่าติ้ว แนมมาจักอีหยังกินเบิด ดอกนี้เด้ อันนี้ก็เบิดคือกันพี่น้อง สิเป็นเห็ดไข่ตั้วนี่ เป็นเห็ดไข่ เห็ดไข่หิน ดอกน้อยๆ ส่วนหลายมีแต่เห็ดแดงออกพี่น้องเอ้ย นี่ เห็ดแดงนี่คือเห็ดอีหยัง ได้บ่หลายปานใด มื้อนี้ก็ได้บ่หลายพี่น้อง เฮามาค่ำโพด โอ้ แตกนำก็มี มันเห็ดบางๆ นะ โอ้ มาจี่ป่นคักเสยได้พี่น้องเอ้ย ลองมาซื่อๆ แบบว่า เห็นมันออกในเฟซบุ๊กเขาเจ้า <laughs> ก็เลยลองมาลองเบิ่งพี่น้อง แต่ว่ามาก็ออกอีหลี เลาะลงเมือแล้วมันค่ำแล้วพี่น้องเอ้ย มาค่ำโพด เขาเจ้าก็เก็บเบิดนำ คันแม่นมาแต่เช้านั้นสิได้หลายอยู่ดอก แต่ว่าเฮามาค่ำมันก็เลยได้บ่หลายพี่น้องเอ้ย ตั้งใจว่าสิมาหาเบิ่งเห็ดปวกพร้อมหั้นนะ แต่ว่าความตั้งใจเฮาก็บ่เห็นเห็ดปวก โอเคพี่น้องเอ้ย พบกันตอนแลงๆ พบกันบรรยากาศนาข้าวกำลังออกฮวง แล้วก็กำลังสิสุกพี่น้อง แต่ว่าพายุยังบ่เบิด เฮ็ดให้น้ำยังโห้งอยู่แถวนี้ บรรยากาศท้องทุ่งนาพี่น้อง โอ้ย สุดยอด เลี้ยงงัวกับเฒ่าแม่ยามแลงๆ พี่น้อง นี่แหละ สิเอางัวขึ้นเมือ อยากไป อยากไปพร้อมกัน เอ้า ไปพร้อมกันงัวก็ได้ ลมวอยๆ พี่น้องเอ้ย ข้าวเขาเจ้ากำลังสิสุกคือกัน แต่ว่าข้าวเฮาอยู่ลุ่มมันสุกแล้วเด้ ยังแต่รอว่าฝนเซานี่ ฝนเซาฝนหยุดก็สิได้เกี่ยวอยู่ดอกพี่น้อง แม่กับลูกกำลังมานตั้งท้องพี่น้องเอ้ย งัวสองโตนี่ก็ได้ โตใดสิได้ลูกก่อนกันแหละ โอ้ย น้องฮวงข้าวติงลมพัด เบิ่ง เสียงกะหลงงัวยามแลงๆ ก้องแก้งก้องแก้งพี่น้องเอ้ย ลมอวย ฝนกะ ฝนหากะล่องแล้วพี่น้อง เพราะว่าฝนมันบ่ทันตกกลับ ฝนหากะตกกลับหว่างนี่แหละ หว่างพายุเข้านี่แหละ ฝนตกกลับล่ะ พี่น้อง ตะเว็น งัวดึง งัวดึง ใส หนาแหละ หึ เอามันเมือ เอาขึ้นเมือแล้วพี่น้องเอ้ย ค่ำแล้วได๋ ค่ำแล้ว ค่ำแล้ว นี่ข้าวดำนำหลังพี่น้อง กำลังออก กำลังก้ม เพราะว่าข้าวดำช่วงแดดๆนั่น อยู่นาลุ่มเฮานั่น คือพาไปเบิ่งหั้นแหละ มันเริ่มสุกแล้ว พายุหยุดก็คือสิได้เกี่ยวอยู่ดอก คันพายุบ่หยุดก็คือสิบ่ได้เกี่ยวพี่น้อง เพราะว่าน้ำมันเต็ม บ่คือ ขอเก็บภาพบรรยากาศธรรมชาติไว้ส่ำนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะพี่น้อง ค่ำแล้วสิเมือบ้านแล้ว ก็ได้เอางัวมาผูกไว้ ฝนก็สิมาอีกแล้ว คือเก่า คือเก่าพี่น้องเอ้ย ฝนน่ะ ไปแล้วพี่น้องเอ้ย อยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคน